ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตท่านประธานนะครับในส่วนที่ผมได้ ขอสงวนคำแปรยติ ในเรื่องของคำปรารภ ใน สิ่งที่ทางรัฐมนตรีนะครับได้ เขียนมาในคำปรารภ ที่บอกว่าโดยเป็นการสมควรโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ของหน่วยรับงบประมาณบางรายการ ซึ่งกับผมได้ขอแก้ไขนะครับ ให้เป็นนะครับโดยที่เป็นการสมควรโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 เท่าที่หน่วยงานไม่สามารถใช้ได้ทัน ของหน่วยรับงบประมาณ ผมต้องขออนุญาตนำเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า สาเหตุที่ผมได้ขอแก้ไขในคำปรารภ ก็ด้วยเพราะว่าเท่าที่เราดูในรายละเอียดที่ทาง รัฐบาลนะครับได้ขอโอนงบเพื่อไปใช้จ่ายเป็นงบกลาง ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นการโอนในงบประมาณประจำปี ในสิ่งที่ทางสภาได้พิจารณาได้ให้ความเห็นชอบ ในความจำเป็นที่ทางหน่วยงานได้ให้เหตุผลต่อสภาแห่งนี้ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าในระยะเวลาที่ทางหน่วยงานยังมีความจำเป็น ที่จะต้องใช้เงินงบประมาณในแก้ไข เพื่อที่จะได้นำไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในระยะเวลาที่เหลือในปีงบประมาณ 2563 นะครับยังเหลือเวลาที่จะสามารถใช้งบประมาณได้ แต่ผมไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลได้จัดทำรายการเพื่อขอโอนมาเข้างบกลางนะครับเพื่อที่จะนำไปแก้ไขปัญหาโดยให้อำนาจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการใช้เงินงบประมาณในจำนวนนี้ มันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือไม่ ในขณะที่ว่าหน่วยงานเองเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือว่าไปดำเนินการในการที่จะทำตามโครงการที่เสนอมา ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าอีกหลายกระทรวงซึ่ง มีความเกี่ยวพันเชื่อมโยงกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิด ฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆหน่วยงานที่ไม่สามารถที่ใช้งบประมาณได้ทันก็จะทราบดีว่ารายการไหนที่ตัวเองไม่สามารถใช้งบประมาณ ที่ขอมาในปีงบประมาณ 2563 ไปดำเนินการได้ทันหน่วยงานก็จะทราบได้อยู่แล้วฉะนั้นก็เป็นความจำเป็นที่ว่าถ้าใช้ไม่ทันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอางบประมาณไปกองไว้ซึ่งมันจะไม่เกิดประโยชน์ ผมก็จะเห็นด้วยว่าถ้าใช้ไม่ทันก็ขอให้ได้มีการโอนงบประมาณเหล่านั้นไปเข้างบกลางเพื่อที่จะนำมาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของภัยจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็เลยขออนุญาตนำเรียนท่านประธานว่าขอแก้ไขว่าเท่าที่หน่วยงานไม่สามารถใช้ได้ทันของหน่วยรับงบประมาณครับผม
ครับขอบคุณนะครับ